มาครับโดน อู้จ้า อู้ใหญ่จริง โอ้โหเด็ดเหลือเกินครับ แม่ดึงคันกับตกน้ำทุกคน เอาแล้วครับเอาแล้วครับโดนแล้วครับแม่ อุ้ยหูดูลอกวิ่งเนี่ยอุ้ย โอ้โห นี่ นี่น่ากินสุดๆไปเลยครับผม สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆนะ FC ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ พบกับผมช่างณเดชน์นะ มากันอีกแล้วนะครับ วันนี้งานล่าปลาดุกใหญ่ปากคลองน้ำเค็มเนาะ หมายเนี่ยครับ อยู่กันปากคลองน้ำเค็มทุกคน ก็เดี๋ยวคลิปนี้ไปตกปลาด้วยกันครับ ตกปลาดุกใหญ่ปากคลองน้ำเค็มเนี่ยก็จะมีปลาดุก ปลากด แล้วก็พวกปลากระบางอะครับ เดี๋ยวลุ้นกันว่าคลิปนี้ จะได้ปลาอะไรบ้าง จะโดนปลาดุกใหญ่ๆอย่างคลิปก่อนหรือเปล่าครับผมอ่ะ เดี๋ยวไปเริ่มตกด้วยกันครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับโดนแล้วครับแม่ อุ้ยหูดูลอกวิ่งเนี่ยอุ้ย น้ำเชี่ยวนะทุกคนเอา เสือเอกโดนก่อนเพื่อนครับมาวันนี้มาตกปลากับ เสือเอกสองคนนะที่ปากคลองน้ำเค็มครับ โอ้โหดูคันเนี่ย น่าจะพอมีไซส์อยู่แล้วเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยใหญ่โอ้โหตัวแรกมาใหญ่เลยครับ เด็ดกันอีกแล้วงานปลาดุกใหญ่ปากคลองน้ำเค็ม โอ้โห นี่ ยังไม่เข้าครับยังไม่เข้า อู้ใหญ่จริงทุกคน เฮ้ยไม่ เอาอุ้ย เออนี่ โอ้โหดูในน้ำไม่เท่าไหร่ครับแต่ขึ้นมาบนบก ไซส์โลทุกคนไม่หลุดโลแน่ครับตัวนี้ อ่ะหมานด้วยปลาดุกใหญ่ครับเดี๋ยวชมกันต่อ มา สองตัวติดติดเลยครับโอ้โหห่างกันไม่ถึง5 นาที โอ้ย ตัวนี้ย่อมหน่อยครับผม แม่แต่ก็ไซส์สวยๆนี่ โอ้บวก2บวก2ทุกคนแม่เด็ดเหลือเกินครับ เนี่ยไซส์ดู เอาแม่อย่างนี้ก็เริ่มหมานกันแล้วทุกคน มาครับโดน อู้จ้า โอ้โห อันนี้ต้องเอาขึ้นครับใช้สวิงไม่ได้เพราะว่า ในสวิงยังไม่ได้ปลดเลยทุกคนโอ้ยกินทีๆครับ นี่ แหม่ใส่ป๋อง นี่ครับผมเห็นไหม แม่เนี่ยในสวิงก็เพิ่งจะปลดครับ <laughs> โอ้โหกิน แม่สามตัวนี่ภายใน10 นาทีนะเองนะ
ครับ
โคตรเด็ดครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย จะฮอตเกินไปแล้ววันนี้ มาอีกครับ ตัวนี้สวยๆด้วย แม่กำลังจะกินข้าวนะ <laughs> ปาบก็ให้นี่ อีกหนึ่งตัวครับผม คันเกือบตกน้ำทุกคนอุ้ย ดูตัวนี้ อีโปงใหญ่มาสวยเลยโอ้โห แม่ดึงคันเกือบตกน้ำทุกคน แหม เหลือบทองมาเลยครับเอาอีโปงก็มีให้เล่นทุกคน โดนโดนโดนทุกคน นี่มาอีกครับ โอ้ยจอยจอยจอย เอาอีกหนึ่งตัว หลอกเดินอีกแล้วครับ หลอกเดินอีกแล้ว เราขยับจุดกันหน่อยนะทุกคน เปลี่ยนหลุมครับ <laughs> มา เปลี่ยนหลุมปุ๊บโดนปั๊บเลยเนี่ย อู้ยตัวนี้น่าจะไซส์สวยนะครับ อุ้ยอ่ะ อู้ใหญ่ใหญ่อย่างนี้เลยดุกใจครับเนี่ยแม่ สุดยอดทุกคน มาอีกแล้วทุกคน เฮ้ย โอ้โหเมื่อกี้ลอกออกแก๊กเลยครับ น่าจะหนักอีกตัวนี้ โอ้โหดูคันเนอะ แม่ยังไม่โผล่นะ อยู่ไหนครับโอ้โห ใหญ่จริง โอ้โหเด็ดเหลือเกินครับ ดูโอ้โห สูสีกับตัวใหญ่เลยนะเอก แม่ โอ้โหใหญ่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  สวิงก็เล็กไปหน่อยเนาะเนี่ย โอ้โหใหญ่ๆอย่างนี้ทุกคน โคตรเด็ดครับ ว้ายงัดลอยเลยนี่ ไซส์ย่อมๆครับนี่ หัวเรือเพิ่งโดนครับท้ายเรือมาอีกนี่ ไม่ต้องหย่อนไกลนะอยู่แถวท้ายเรือนี่เองนะ <laughs> โอ้โห แม่ เนี่ยมาอีกหนึ่งครับผม ท้ายเรือยืนอีกแล้วครับท้ายเรือโอ้โห กินดีสุดๆครับวันนี้ แม่ ท้ายเรือโดนอีกแล้ว โอ้ยมันจะเต็มถุงอวนเอาหน้าวันนี้เนี่ย <laughs> สุดยอดครับ ตอนนี้เราย้ายจุดกันอีกทีนะครับย้ายมาอยู่ตรงปากล่องเลยนี่ ตรงนี้ก็เป็นทะเลแล้วนะทุกคน หมายสวยครับตกปลาตอนนี้ประมาณ5 โมงเย็นครับบรรยากาศโคตรดี อันไหนนายยกหน่อยยกหน่อยเนี่ยไหนนายยกแล้ว <laughs> ถุงอ้วนบางด้วยนะ <laughs> ยกเช็คปลาดูสักหน่อยครับ แหมวันนี้เสือเอก มาส่งเสือเอกตกปลาแล้ววันนี้เนี่ยดู โอ้โห 4-5 โลต้องมีแล้วนี่เนาะแหม โคตรเด็ดครับทุกคน วางกระชังปุ๊บก็โดนปั๊บเลยครับ โตไหมอู้ยลอกออกอีกแล้วนะ โตเหรอโอ้เสือเอกบอกโตนะ มา ออกมาปากล่องแล้วนี่ยังเป็นปลาดุกอยู่ป่ะครับ ไม่ มาแล้วมาแล้วโผล่ยัง อู้น่าจะโตจริงครับ โอ้โห โอ้โหแต่ละตัว แม่ โอ้โหทุกคน แหมงานปลาดุกนี่ยังเด็ดเหมือนเดิมครับโอ้ยนี่ โดนเหมือนกันครับ โอ้ย โอ้ยหนักหน่อยตัวนี้ มาแล้วโอ้ยใส่ใช้ได้ครับ นี่ โอ้ย อย่างนี้ก็ไซส์สวยกันทุกคน ใกล้มืดแล้วตอนนี้ย้ายเข้ามาในคลองอีกครับโดนอีกแล้วนี่ แหมย้อนกลับไปกลับมาก็โดนกันอยู่เนี่ยครับ เมื่อกี้ช่างเด็ดได้มาตวงย่อมๆครับแต่ว่าไม่ได้ถ่ายช็อตให้ชม วันนี้ ให้เสือเอกก็เป็นพระเอกเต็มที่แล้วครับผมโอ้โหมีไซส์แล้วเหรอ ดู แหมนักล่าปลาดุกใหญ่นะทุกคน ปราบก็ให้นี่อ่ะ แม่ เดี๋ยวเราอยู่กันสักค่ำๆครับผมนี่ ใกล้มืดโดนมาหนึ่งตัว มาครับผม กินตั้งแต่มายันมืดครับ หนักไหมเทก เอา เราจะอยู่ช่วงค่ำกันอีกพักหนึ่งครับแล้วเดี๋ยวก็จะเข้าบ้านกันแล้ว ดูตัวนี้ซะก่อน อุ้ยไซส์สวยไซส์สวยนี่ แม่สวิง มืดแล้วใช้สวิงนะฮะ อันตราย มา นี่ โดนอีกตัวสวยๆครับผมแหมเด็ดเหลือเกิน มาดูปลากันนะครับทุกคนเรากลับมาบ้านแล้วนะดู ปลาดุกครับที่เราได้วันนี้นี่ ได้ไม่น้อยครับผม แหมไม่ใช่แค่ตรงนั้นนะมีตรงนี้อีกนี่ โอ้โห เด็ดมากๆครับดูไซส์ใหญ่ๆก็ เนี่ยตัวนี้น่าจะไซส์โลครับ ติดโลแน่สองตัวเนี่ยดู ยาวเป็นแขนน่ะ อัดกันแบบ แม่มันจริงๆครับผมก็ เดี๋ยวช่างเดชจะแบ่งปลาชุดนี้เนี่ยเอาไปทำเมนูอะไรเนาะเดี๋ยวตัดเข้าไปที่ครัวพื้นบ้านของเราครับผม ก่อเตาตั้งกระทะคุณยายใส่
กะทิ
หัวกะทิก่อนนะยาย วันนี้เราจะทำเมนูอะไรครับ
แกงปลาดุกทะเลจ้ะ
แกงอะไรแกง
ปลาดุกทะเลจ้ะ
แกงกะทิปลาดุกทะเลใบชะพลูใช่ไหมยาย เริ่มจากเคี่ยวหัวกะทิกันก่อนครับ พอหัวกะทิแตกมันแล้วเนี่ยใส่น้ำพริกแกงนะยาย
จ้ะ
น้ำพริกแกงของเราก็ต้องเป็นน้ำพริกแกงเครื่องแกงกะทินะครับ เคี่ยวน้ำพริกแกงกับหัวกะทิให้แตกมันจากนั้นก็เอาปลาลงนะยาย
จ้ะ
ปลาดุกทะเลที่เราไปตกกันมาครับผม หมานสุดๆคลิปนี้ ผัดเครื่องแกงกะทินี่น่ากินครับผม ผัดเนื้อปลาให้สะดุ้งสะดุ้งไฟจากนั้นคุณยายเติมหางกะทิใช่ไหมครับ
จ้ะ
ตั้งน้ำแกงให้เดือดนะครับจนปลาเริ่มสุกจากนั้นยายเอาใบชะพูซอยใช่ไหมยาย
จ้ะ
เราใส่ใบชะพูไปก่อนปรุงรสเนี่ยเพราะว่าใบชะพูจะได้เปื่อยๆหอมๆนะยายเนาะ
จ้ะ
จากนั้นก็ปรุงรสเลยนะครับ เริ่มจากใส่
ชูรสจ้ะ
ชูรสครับ ตามด้วย
ผงปรุงรสจ้ะ
ผงปรุงรสครับ ต่อด้วย
น้ำตาล
ตัดหวานหน่อยๆครับผมแกงกะทินี่ต้องให้ออกหวานนิดๆครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วย
น้ำปลาจ้ะ
น้ำปลานะเครื่องปรุงมี4อย่างนะยาย
จ้ะ
เมนูนี้แกงแบบบ้านๆครับแกงกะทิ ใบชะพูแกงแดงกะทิสดแบบนี้เด็ดแน่นอนทุกคน เนื้อเป็นตอนๆใบชะพูหอมมากๆครับ ชิมรสเรียบร้อยแบบนี้ก็เสร็จแล้วใช่ไหมยาย
จ้ะ
แกงกะทิปลาดุกทะเลใบชะพูครับผม ไหนยายงัดมาให้ดูทีครับ นี่น่ากินสุดๆไปเลยครับผมเดี๋ยวมาลองชิมกัน เมนูข้าวหมดหม้ออีกแล้วนะยายเมนูนี้นี่ เนื้อปลาดุกทะเลเนี่ยเด็ดนะครับไม่แพ้ปลาดุกน้ำจืดนะ เดี๋ยวยายลองชิมให้ชมครับ ใครอยากลองลองได้เลยโดยเฉพาะส่วนหัวกับพื้นท้องมันเนาะ มันดูดมันมากๆครับหัวปลาดุกทะเลนี่แล้วหัวมันใหญ่ใช่ไหมยาย
จ้ะ
ใช้ได้ไหม
จ้ะจ้ะ
เยี่ยมไหม
เยี่ยมจ้ะ
อ่ะ ก็คลิปนี้พาไปอัดปลาดุก ทะเลหรือว่าปลาดุกน้ำเค็มกันมานะครับใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยเนาะ
จ้ะ
แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่
ในคลิปหน้าจ้ะ
ส่วนคลิปนี้
ขอลาไปก่อนจ้าสวัสดี
สวัสดีครับ
บายบา
บ๊ายบาย
ย